รหัสมงคลที่อยู่ในกล่องของกระเป๋าสตางค์นำไปใช้ได้เลยนะคะ พินแอบดูนะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องเบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคลนะคะทำให้การเงินการงานแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภไม่คล่องตัว มีปัญหามาจากเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่อนข้างจะยุ่งยากค่ะ พินก็จะมีทางลัดนะคะ ด้วยการส่งรหัสนำโชคใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกใบเลยนะคะนำไปใช้ได้เลย ทุกคนเปิดปิดโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะคะ ทุกคนโอนเงินผ่านบัตรผ่านแอปอยู่แล้ว ใช้ตัวเลขกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้พินจัดรหัสนำโชคให้นะคะ ทุกท่านจะได้รับเหมือนกันทุกคนนะคะ นอกจากกระเป๋าสตางค์จะมีพุทธคุณเสริมการเงินโชคลาภณเมตตาแล้วนะคะ พินจะมีรหัสนำโชคจัดให้ด้วยนะคะ บางครั้งบางทีค่ะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะทำให้การงานของเราไม่คล่องตัวทำให้การเงินของเราไม่คล่องตัวนะคะ ก็อาจจะมีปัญหามาจากการที่เราใช้เบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคลค่ะ พินจัดหนุนให้เลยนะคะ อยู่ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ ใครได้รับแล้วนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้รับในไลฟ์สดนะคะ บอกพินมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้รหัสที่มีความหมายหนุนในเรื่องของอะไร การงานการเงินหรือโชคลาภได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินที่พินส่งให้ไปในกระเป๋าสตางค์ทุกใบด้วยนะคะ